ล้างหน้านะคะ เริ่มจากตัวเก่าทำให้ผิวแห้ง แต่ไม่ต้องเครียดเพราะว่าหน้าเราสามารถปรับสภาพได้ตลอดเวลาไง นะมันปรับได้ตลอด เพียงแค่ ดูแลผิวอย่างต่อเนื่องสะอาดอะไรสะอาดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ปรับ เรารู้ว่าผิวเปลี่ยนแปลงได้ไงแย่เราก็มาดีแย่เราก็มาดีเราทำแบบนี้อยู่ตลอด แต่ว่าคนจนจะฉลาดกว่าคนรวยโดยโดยส่วนมากเสมอไม่รู้เป็นอะไร เราคิดแบบนี้เสมอเลย ความลับสู่ผิวอันนุ่มนวลน่าหลงไหลถิงข้ามเลยพวกควายเหี้ยสถุน ไม่ช่วยอะไรเลยสังคมใช่ปะข้ามมันข้ามมัน cleansing milk ไอที่ไม่แพ้นะ ถ้าเทียบกับสบู่น้ำนมคาหมากนะก็มีน้ำนมไม่แพ้ แต่ว่าจะสะอาดมากสะอาดน้อยแล้วก็ขาวมากขาวน้อยนะต้องเปลี่ยนเสื้อใช่ แล้วก็แต่ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อหน่อย แล้วก็ ปวดกระบาลเออ เนี่ยจะมีทฤษฎีเดียวกันกับไอหมอโอ๊กอะผลิตภัณฑ์เนี่ยของหมอโอ๊ก สร้างแต่ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าค่อนข้างราคาสูงสร้างความแข็งแรงระบบภูมิต้านทานผิว เพราะว่าเราไม่ได้ห่วงหน้ามาก เวลาผู้หญิงที่ไม่ห่วงหน้ามากส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะฉันดูดีทุกคนนะ หมายถึงไงดูดีส่วนใหญ่ทุกคนนะหรือว่าฉัน <laughs> ทุกคนนะจะดูดีส่วนมากถ้าดูแลแบบ ทุกส่วนเป็นผิวพรรณหมดนะ ดูแลหน้าก็จับโป๊ะฮะคำพูดของโซเชียลจับโป๊ะนี่คือผิดผิดผิวผิวที่ผิดกันทั้งร่างกายเฮ้ย ทำไมผิดผิววะ สีผิวมันจะต้องเนียนเท่ากันนี่เขาเรียกว่าโป๊ะโป๊ะคือแบบนี้เข้าใจปะ พอกก็พอกได้พอกไปเถอะเมื่อไหร่ผิวจะดีอะ รู้ไหมว่าคนที่ผิวดีใช้ระยะเวลาดูแลผิวมาต่อเนื่องกี่ กี่สิบปีกว่าจะได้ผิวแบบนี้หรือแบบไหนแบบนี้ไหม เราจะได้ดีผิวเนียนเรียบที่ละเอียดเท่ากันน่ะต้องดูแลผิวมากี่ปีกี่สิบปีกี่กี่ล้านปีกี่พันปี นี่คือมองแนวว่าระยะไกลกี่ล้านปีแบบไหน อ้าวราชวงศ์จีนดูแลลูกยังไงใช่ปะก็อย่างนั้นแหละดูแลแบบนั้นแหละ เข้าใจปะล่ะ ดูแลมาตั้งกี่ล้านกี่พัน ชบาลาลาล้านจุล จุลสิปาจุลจุลินทรีย์จุลสิปา หาอะไรล่ะมหาภาคจุลภาค <laughs> เนี่ย นี่นี่นี่บอกเลยให้มีคนกดล้านนะไปดูในทวิตเตอร์เหมือนเดิม <laughs> ต้องบอกทวิตเตอร์ว่า ชื่อเราเลย P O R N T A P P O U T H O N G เว้นด้วยนะ ถูกใจสี่ล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้า เนี่ยพอดีว่ามีลดนะลดอยู่นะในในเคาน์เตอร์แบรนด์ห้างนะจะลดยี่ห้อนี้อยู่ ก็เลยดูเว้ย ถามว่าทฤษฎีใกล้เคียงไหมใกล้ใกล้เคียงจากเมื่อกี้ที่ฟอกไปใช่ปะ ผิวมันจะค่อนแตกต่าง นะ หน้าก็เลยดูแย่กว่าผิวเลย <laughs> รู้ป่ะทำไมเป็นอย่างนี้ แห้งกรอบกรุบเลย <laughs> อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่ะ แสงมันหลอกตาบ้างอะไรบ้าง หน้าฉันเองอ่ะ ใช้ <laughs> แบบนี้แหละไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดูดีขึ้น ไม่ต้องคิดอะไรมากครีมมันเหนอะหนะทำให้เกิดแพ้สิวบ้างอะไรบ้างความรู้สึกแย่ลงไม่ต้องใช้มัน ช่วงนี้นะ <laughs> ไม่ได้หมายถึงว่าช่วงไหนที่มีเงิน <laughs> อุ้ยยังหมดแบตสี่เปอร์เซ็นต์ ตีไปว่า สี่สิบนาทีสิบสี่สิบวินาทีแบตอาจจะหมด อ่าถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู